เธอดูแล้วตีมาเอาเลย
ก็ไปหาไปนี่น้อยนี่น้อยมา
โอ้ เออสาวเปรี้ยวดูแล้วตีมองเลยดิดูเฉาก๊วยดิเฉาก๊วย กินไหม
นี่แหละสาวกล้วยนี่แก้วนี่ นี่สาวกล้วย
เออเดี๋ยวกันซื้อเฉาก๊วยกัน
เจ้าย่า
เบอร์เฉาก๊วย
แก้ว
ดูเฉาก๊วยกินไหมกินไหม
นี่นี่นี่ ไอ้แก้ว นี่สาวกล้วย เย้สาวกล้วย เอายืนเลยยืนหน่อยยืนหน่อย
มายืนคนเดียว
ก่อน
เดี๋ยวก่อน
สาวกล้วยก่อนมาสาวกล้วย
เอาไปถ่ายไปเข้าไปถ่ายไปถ่ายไป
เอายืนก่อนแม่เป้ยืนก่อน ยืนก่อนเป้ยืน
เพื่อนคนในคนมันใช่นะ
เป้ดูดูเป้
ไม่ตีหัว หันมาสิ นี่ลง
นายก็ไปได้หรอกเนี่ย
เออ สวย ไปก็สิ เฮ้ยพัดตรงนี้ เอาแบบมุมนั้นแหละ มาถังแม่ไปอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ยถ่ายรูปเป็นยังไง มาเข้ามาเร็ว
เราอาจจะต้อง เริ่มเร็วนิดนึงเพราะว่าฝั่งนู้นก็จะเริ่มนะครับ ที่ขอเวลาเขาทาง สะพานลานพญานาคไว้ ในเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณตอนนี้กำลังจะครบ 9 นาทีแล้วนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าเก้าอี้ของเรามีจำนวนจำกัดเราจะนั่งเสื่อแทนนะครับนั่งเสื่อแทน ได้เวลาแล้วจะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เบื้องต้นเราจะจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยกันโดยจุดเทียน2เล่มจุดธูป3ดอกรอบที่2เราจะจุดธูปคนละ9ดอกนะครับ เชิญทุกท่านนั่งที่เสื่อได้เลยนะครับนั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้ นะครับ เชิญท่านประธานในพิธีครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแก่คนเพื่อคนใจดีแล้วท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์เสด็จปู่พระยาศรีสัตตนาคราชเป็นประมุขแห่งบัลลังก์ของเจ้าคำหลวง ชาววังบาดาลลานพญานาคในนครพนมอาณาจักรศรีเกียรติบูรณ์แต่โบราณสถานที่แห่งนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยดีงามทุกประการแล้ว ลำดับขั้นตอนที่หนึ่งนั้นเราจะบูชาพระพุทธเจ้า ลำดับขั้นตอนที่สองเราจะประทานสักการะ ลำดับขั้นตอนขั้นที่สามนั้นเราจะบูชาองค์ปู่พระยาศรีสัตตนาคราช และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ลำดับต่อมานั้นขั้นตอนที่ห้าเราจะทำการอธิษฐานจิตเบิกทรัพย์วังบาดาลเปิดขุมทรัพย์พญานาคราชซึ่งเป็นหัวใจของพิธีเลยก็ว่าได้นะเจ้าครับ ท่านที่อยากจะอธิษฐานจิตด้วยกันก็สามารถยืนพนมมือ ให้เป็นบริเวณวงกลมด้านนอกได้เลยนะเจ้าครับลำดับต่อมานั้นลำดับที่6นั้นเราจะชุมนุมเทวดา ลำดับต่อมาลำดับที่7เราจะชุมนุมพญานาคราช โดยพราหมณ์อาจองค์การนาคาธิปติชุมนุมพญานาคราชทั่วหมื่นจักรวาลและอนันตจักรวาล หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่8ก็คือการกล่าวคำถวายเครื่องสักการะบูชาเทวตาพี การบวงสรวงครั้งนี้ครั้งที่755บวงสรวงในเทศกาลไหลเรือไฟประจำปีและขอพรเปิดขุมทรัพย์พญานาคราช เปิดขุมทรัพย์พญานาคราชเบิกทรัพย์วังบาดาลในข่าวครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จให้กับทุกดวงชะตาราศี นะเจ้าคะ ลำดับที่9นั้นจะเป็นการรำบวงสรวงลำดับที่10นั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการรับเครื่องสักการะบูชา กลับคืนมาหลังจากที่พระองค์ทรงเสวยเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีงามทุกประการแล้วนะเจ้าคะ ข้าพระพุทธเจ้าพระครูพราหมณ์ปู่พระขาวผู้ทำหน้าที่สวดถวายรับใช้องค์เสด็จปู่ พญาศรีสัตตนาคราชแห่งเมืองนครพนม อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์แต่โบราณ ข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตทุกท่านประกอบพิธีณโอกาสนี้ขออนุญาตนะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ ขออนุญาตทุกท่านเจ้าค่ะ บูชาพระพุทธเจ้า ขอองค์พญานาคราชทั้งหลายบูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์โดยพร้อมเพรียงกันนะเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียสามันตุอิทังปรังสัพเพปุรินตุมโนราตาข้าพระพุทธเจ้ายอมือขึ้นใจเก้านอบน้อมบูชา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานก็ให้พบดวงแก้วก็ให้แก้วพวงมา ขอให้พ้นศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าอันไกลนี้เทินนิพพานังปรมังโสขังนิพพานาปัจจโยนตุ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าดังปวงตลอดปีและตลอดไปก็กาเทิน เตียนตามันปุยทังปารังตามเปปุรินโตมาโนราธา
สู่พระพัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2566 พรรษาปัจจุบันสมัย ตุลาคมมามาสุรทินที่ 28 รวิวาโรพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันดิถีมงคลที่ท่านเจ้าภาพคฤหบดีเศรษฐีผู้มีทรัพย์ ผู้มีนามมากรว่าคุณสสิยานันท์นามสกุล ทรัพพนปิติ
บริการ
พร้อมด้วย
อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยตนเองเลยทีเดียวนะคะ
คุณ สิทธี บริสุทธิ์
กับเจ้าหน้าที่ที่น่ารักค่ะ มาดูว่าพี่น้องประชาชนมาเยือนนครพนมครั้งนี้นะคะได้รับความสุขมากน้อยเพียงไร
และบรรดากัลยาณมิตรทุกท่าน เหล่าบริวารญาติมิตรทั้งหลาย
ข้างบนนะคะก็มีร่มเย็นด้วยนะคะ
ได้รวบรวมปัจจัยไทยทานอันประกอบไปด้วยผลหมากรากไม้ไผ่ต้นขนมหวานและทานใบสี
ของอยู่เกษตรเช่นเดียวกันแม่น้ำนะคะที่บริเวณ
หมากคูบุหรี่เครื่องมงคลทั้งหลายเหล่านี้
ลานหน้าพญาศรีสัตนคราชแห่งนี้แลนด์มาร์คก็มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม
จะได้นำขึ้นถวายแด่องค์พระเสด็จปู่พระยาศรีสัตนาคราชแห่งเมืองนครพนมอาณาจักรศรีโคตบูรณ์แต่โบราณสถานที่แห่งนี้
ที่ให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมนะคะ โดยการที่จะ ขอขมาแม่น้ำคงคา แม่น้ำโขงแม่น้ำมหาน้ำชีแห่งนี้นะคะ
อัญญพิธีครั้งนี้นั้นหากแม้นว่ามีคำหนึ่งคำใดกิริยาหนึ่งกิริยาใดบทสวดหนึ่งบทสวดใดที่เกล้ากระหม่อมพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี
ก็สามารถที่จะเขียนชื่อ เขียนนามสกุล ปีเกิดคือปีนักษัตรค่ะ ปีชวดฉล
ได้เปล่งวาจาออกูไปแล้วไซไม่เป็นที่พอพระทัยแห่งพระองค์
ขาน เถาะ มะโรง มะเสงมะเมียมะแม่
ขอพระองค์ผู้เป็นราชาแห่งนาคจงได้โปรดเมตตา
วอกระกาปีจอแล้วก็ปีกุล
ประทานอภัยโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระองค์
แล้วก็ มีคำ
แต่หากแม้ว่ามีคำหนึ่งคำใดกิริยาหนึ่งกิริยาใดบทสวดหนึ่งบทสวดใดที่เกล้ากระหม่อมได้เปล่งออกไปแล้วไซ
พูดแล้วก็เขียนให้เสร็จสรรพเลยนะคะเขียนไว้ว่า ขอบูชาพญานาค บูชาพระคุณแม่นำ
เป็นที่พอพ้ระทัยแห่งพระองค์
บูชารอยพระพุทธบาท
ขอพระองค์ผู้เป็นราชาแห่งนาคจงได้โปรดเมตตาบันดาลประทานพรบันดาลประทานทรัพย์ให้กับลูกหลานยังวงการลานพิธี
และ สะเดาะเคราะห์ ขอให้ข้าพเจ้าและบุคคลในครอบครัว มีความสุข พ้นทุกข์ พ้นโศกพ้นโรค
ณ บัดนี้
พ้นภัย
ด้วยเถ
มีสุขิภาพด
ดพระพุทธี เจ้าข้าสาธุสาธ
มีโชค มีลาภ
ุ
ร่ำรวยเทินสาธุ
ลำดับต่อไป
สาธุ สาธุ ขอกุศลผลบุญได้ส่งผลให้แก่ทุกท่านนะคะ
ขั้นตอนที่ 3 อรหังสัมมาบูชาพระพุทธเจ้าอิติปิโสภควานะโมสามจบพร้อมกันดังๆนะเจ้าค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดนครพนม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย มีความสุขทุกท่านนะคะให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะแวะมาค่ะแวะมานะคะมาร่วมกิจกรรม
อรหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
มา ร่วม ลอยเรือไฟโบราณขอแนะนำนิดนึงว่าในวันพรุ่งนี้นะคะในิวันพรุ่งนี้
ม สวากขาโต
เรือไฟโบราณต่างๆเหล่านี้
ภะคะวตาธัมโม
จะลงสู่แม่น้ำโขงนะคะจะลงสู่แม่น้ำโขง
ธัมมังนามัสสา
ในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาค่ะ
ม
ถ้าหากว่าท่านิมาวันต่อไป
สุ ปฏิปันโน
สามารถที่จะร่วมกิจกรรมลอยเรือไฟโบราณได้นะคะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายจะไม่มีกิจกรรมลอยเรือไฟโบราณแล้ว
สังฆังนามา ม
และเรือไฟที่
ิ นะโมสามจบ
หัวหน้า 19 วันที่ 19 เรือไฟจุด
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็จะ มีเรือไฟล่องลอยทั้งหมดจำนวนถึง 12 ลำนะคะใน
นะ โม
ฝีมือจากศิลปินเรือไฟ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ในเรือไฟแต่ละลำนั้นนะคะก็จะมี
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ไม้ไผ่เป็นลำลำลำยาวๆที่ชาวบ้านปลูกไว้เพื่อที่จะมาประกอบเรือไฟให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในเรือไฟแต่ละลำค่ะ จะมีไม้ไผ่เป็นร้อยร้อยลำหลายร้อยลำ
อิติปิโส ภะคะวานะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะคะแล้วก็จะมีตะเกียงวิเศษนั่นก็หมายถึง
วิชาจารณะ
วัสดุสิ่งของเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องกาแฟ
สัมปันโน สุขโตโร
กระป๋องน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะ
กวิโท นัตโต โร
หรือไม่ก็จะเป็น
ปุริสธัมมสารติสันตันเท
ขวด น้ำ อะไรนะคะ
วะ
ขวดเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวานคาโต
แล้วเขาก็จะเอาน้ำมันปาใส่เข้าไปในขวด
ภะคะวันตา
หรือกระป๋องนั้น
ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน